สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ มื้อนี้พาพี่น้องมาเบิ่งเพิ่น
กำลังฮ้อน จักหน่อยก็แห้งเลยนี่
เฮ็ดถนนครับ ทำยางมะตอย จากบ้านห้วยใหม่ครับ มาตรงแยกอนามัย กองทุนบ้านดอนม่วงนะครับผมนี่ โอ้ เฮ็ดไวเนาะ
เร็วยังวะ
เพิ่งเฮ็ดมื้อเช้าเลยเด้อ แม่นบ่ เออ
แป๊
บเดียวอะ เดี๋ยวนี้เครื่อง
เนาะ สุดยอดเลย วันนี้รถซุมบดก็บดไป <laughs> ซุมอัดก็อัดไป
นั่นนี่คนลงแล้ว มันต้องลงรถเร็ว
ใช่
สำคัญแต่เร็วครับ
มองนี้บ่ บ่มันยังเอาดินมาใส่ก็ได้ เพิ่นกำลังบดอัดพี่น้องนี่ บดอัด
พอดีบดเขาลงแรง
นั่นมองนั่นน้ำหน้านั่น ด้านหลังนั่น
ลงไปหน่อย
เออ
ลงทางหลังน่ะ
ดูครับผม นี่ครับ ราดทีเดียวพี่น้อง ไม่ต้องราดหลายเทื่อ นี่ แบบเพิ่นปูทีเดียวแล้วเลยครับผม นี่
เอ้ย พูดออกสองข้าง
โอ้ สุดยอดแล้วครับ
ปาดกับปาดนี่จะเต็มเข้ม แล้วก็มันปาดงามเลย แป๊บเดียวก็แล้ว
โอ้ ฮ้อนเนาะ แดดคัก แดดคัก
เหยียบได้บ่นี่
ครับ เดี๋ยวก็เสร็จแล้วครับผมนี่ แป๊บเดียวเอง เออ เดี๋ยวนี้เครื่องไม้เครื่องมือก็ถือว่าทันสมัยครับผมนะ สุดยอดเลย เบิ่งครับ คุณ ทำง่ายมากครับทุกวันนี้
เป็นตัวนั้นก็พอเอารถตู้บดได้หรอก
พ่อใหญ่เราทึ่งเลย พ่อใหญ่เราว่า โอ้ สุดยอดแฮง พ่อใหญ่ว่า
หลายๆ อยู่
อ๋อ เฮ็ดแป๊บเดียวเอง แล้วแล้ว แน่นอนเลยว่ะ โอ้ย สุดยอดเลย พ่อใหญ่งงบ่ งึดบ่ พ่อใหญ่ เนาะ
ถือหม่องน้ำได้นั่น
หม่องนั้นควรเลยบ่
เออ หม่องน้ำได้นั่น มันเหยียบลง
เออ ทำงานได้รวดเร็วมากๆ คุณครับ แป๊บเดียวครับผมนี่ จะเสร็จแล้ว เออ สุดยอดเลย ดูดู ถอย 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 รถพันธิบด รถพันธิบด
แล้วก็เทน้ำของมัน
เพิ่นเอาน้ำ เพิ่นฉีดน้ำล้างเพื่อบ่ให้มันติด
เออ
เพราะถ้ามันติดเด้
ทีแรกมัน
ติดล้อมัน
ทีแรกมันใส่น้ำมันโซล่าเด้ หาก่อนจังมันเท
ก่อนน่ะ
เออ ตอนนี้เขาที่นี่
โอ้ เข้าท่า เข้าท่า
โอ้
แผนกบดกับบดไปเนาะ แผนกเทก็เทไป
แน่นอนเลย
สุดยอดครับ สุดยอด
แป๊บเดียวก็
อ้าว
เอาไว้เสียง่ายมาด้วยกัน
เดี๋ยวเราจะไปดักหน้าพี่น้อง เดี๋ยวพาไปเบิ่งข้างหน้าครับผม ปูน รถพี่น้องปูน รถพ่วงครับ บรรทุกยางมะตอยครับผมนี่ เพิ่นกำลังถอยเข้ามาครับ นั่น ถอยหลังเข้ามา เพื่อจะมาประกบกับรถคันนี้ครับผมนี่ รถคันที่อบยางมะตอยเนี่ยครับผมนี่ นี่ เพิ่นใส่ต้มเลยพี่น้อง ใส่ความร้อนเนาะ นี่ครับ เดี๋ยวรอดูครับผม ไปไม่ได้ครับ กลับคืนเลย ครับ มาแล้วครับ ถอยมาแล้ว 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 นี่
เดินตรงๆ เลย
ดูครับ ดู ดู เขาประกบกันปั๊บเลย โอ้
ไข่ด้วย
อ้า วยกแล้วครับ ยกแล้ว ยกแล้ว นี่ ไปแล้วครับ ไปแล้ว โอ้ โอ้ เข้าท่าเนาะ เพิ่นมาฮ้อนตีนบ่นั่น ฮ้อนนะครับนี่พี่น้องเนี่ย บ่แม่นบ่ฮ้อนเลยครับ ครับ ทำแป๊บเดียวเองพี่น้อง แป๊บเดียวเองครับผม นี่ครับ บรรยากาศการทำถนน แป๊บเดียวพี่น้องเพิ่นเฮ็ด นี่ครับคือเส้นทางจากบ้านห้วยใหม่เนาะ นะครับ มาตรงหน้า รพ.สต. บ้านดอนม่วงเลยครับผม นี่ ตรงนี้ครับผม เอาพี่น้องเฮาใช้เส้นทางกะ ก็โปรดระมัดระวังครับ โปรดหลีกเลี่ยงเส้นทาง ไปใช้เส้นทางอื่นครับผม ไปแล้วครับผม คันนั้นหมดแล้ว เดี๋ยวจะมีคันใหม่ต่อเข้ามาอีก ไวมากพี่น้อง มึงทีละ แป๊บเดียวครับผม ใกล้จะเสร็จแล้ว